สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มา มาพบกับตัวสไนนะครับตัวสไน ตัวยิงไกลครับผมก็จะเป็นตัวยิงไกลรางหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับ รางหนึ่งร้อยสี่สิบ ปลายก็จะอยู่ที่สี่สิบห้านะครับผมปลายสี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบนะครับ ซูเปอร์นะครับ super roller ใส่ยางสองคู่ครับผมเป็นยางร้อย ด้านนอกนะครับแล้วด้านในก็จะเป็น ตัดเท่ากันนะครับผมผมจะตัดยางเท่ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางสิบสี่มิลนะครับ roller ก็สามารถใส่ได้ใหญ่มากนะครับสิบแปดมิลสิบเจ็ดมิลก็ใส่ได้นะครับดู เป็น roller แบบปลดเร็วนะครับก็จะเป็นไม่มีตัวครอบนะครับสามารถถอดก็ถอดเร็วนะครับแบบนี้ก็ถอดได้แต่ ข้อเสียนะครับก็คือว่า มันจะต้องใช้ยางที่แข็งเท่านั้นนะครับ ขึ้นยางแข็ง หมายถึงว่าเราจะยางเนี่ยจะต้องตึงพอสมควรนะครับ เพราะว่าเวลายิงสมมุติว่าเราใช้ยางอ่อนๆนะครับเวลายิงเนี่ย ยางอาจจะหลุดออกมาจาก ตัวนี้ได้นะครับ หลุดออกมาเนี่ยก็คือหลุดออกมาห้อยนะครับหลุดออกมาห้อยในในปีกใต้ปีกตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันหลุดออกมานะครับแสดงว่ายางของของพี่นะครับมันเริ่มอ่อนนะครับผมมันก็จะมีข้อเสียอยู่จุดหนึ่งก็คือจุดนี้นะครับมันจะไม่มีตัวครอบตัวกันแบบนี้ ถ้าถ้ามีตัวครอบนะครับตัวกันนะครับเวลายางอ่อนๆนะครับยิงไป มันก็ไม่หลุดนะครับผมแต่อันนี้จะหลุดเวลายางอ่อนๆนะครับ อย่างเช่นเวลาพอยางอ่อนเนี่ยมันเวลาสปริงตรงนี้ครับมันสปริงขึ้นมาเนี่ยแล้วมันให้ตัวนะครับมันเหมือนมัน มันให้ตัวกันเยอะเกินไปครับมันมันไม่ได้อยู่กับกับร่องของมันเนี่ย ก็คือมันสามารถขึ้นสามารถลงได้นะมันก็จะหลุดออกมาเลย หลุดออกมาห้อยตรงนี้ครับนะนี่คือข้อเสียนะครับแต่ข้อดีก็คือ มันสามารถปลดเร็วนะครับก็ ปลดง่ายนะครับผมขึ้นยางก็ใส่ ใส่ใส่ปมนะครับสองอันใส่ปมสองอันแล้วก็ ดึงเข้า roller เลยนะครับการการใส่การใส่ก็จะง่าย ก็จะเป็นซูเปอร์ครับ มาติดกับรางหนึ่งร้อยสี่สิบเซนตัวนี้ก็หวังผลนะครับหวังผลปลายราง หวังผลปลายรางเนี่ยจะจะอยู่ประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบเมตรนะครับยี่สิบเมตรหวังผลปลายราง ก็คือ อ่าพี่เล็ง เล็งรางเนี่ยเล็งรางไปไปหน้ารางเนี่ยสามารถ ปรับเผื่อเนี่ยอยู่ประมาณสักยี่สิบเมตรเพราะว่า ตัวตัวร่องนะครับ มันมันมันลงไปด้านล่างนะครับเชือกเชือกจะถูกลงไปด้านล่างตรงนี้ ค่อนข้างรางรางจะค่อนข้างลึกนะเวลาเราเล็งเนี่ยจะจะเห็นจะเห็นเป้าหมายในชัดมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนิ้วสอดนะครับผมนิ้วสอดจับขวา นิ้วสอดจับขวานะครับ safe ก็จะอยู่ตรงนี้อันนี้ผมเอามาติดกล้องนะครับเพื่อที่จะมาทดสอบ ความแม่นยำนะครับในระยะที่ที่ผมว่าไปก็อยู่ประมาณสักยี่สิบเมตรนะครับ ตัวกล้องก็อย่าตกใจนะครับว่ามันอาจจะเป็น เล็งยากเล็งง่ายนะครับเล็งยากนะจริงๆมันเล็งง่ายนะครับมันเล็งง่าย เพราะว่ามันไม่ใช่กล้องที่จะ ซูมแบบว่าเห็น ซูมแบบคูณสี่คูณห้ามันไม่ใช่ครับมันมันคนการใช้งานไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ตัวนี้มันคือการใช้งานก็คูณคูณหนึ่งนะครับ หนึ่งขีดสี่นะครับผมก็คือการกล้องยิงเร็วมันเป็นกล้องยิงเร็วนะครับ เวลาเรามองก็ มองขึ้นมาแล้วก็มันจะเห็นไม่ได้เห็นแบบจ่อๆแล้วก็จะไม่เห็นเป้าเลยอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ก็ ผมผมเลือกมาก็ เข้ากับการใช้งานครับ แต่การใช้งานก็อย่างว่านะครับติดกล้องแล้วเราก็มันอาจจะไม่ใช่สายลุยเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นสายซุ่มนะ แต่ว่าเอามาลองครับผมเอามาลองเอามาลองชุด ชุดบนนะครับ ที่ผมใช้เลยนะครับ จะประมาณนี้เลย ตัวนี้เป็นมือสอดนิ้วสอด มาดูฝั่งนี้ครับ น้ำหนักนี่จะค่อนข้างเยอะครับผมกับราง ตัวที่ผม ใส่ แต่รับประกันครับว่า แม่นสุดนะครับแม่นสุดยอด ไม่ใช่แม่นสุดในประเทศนะครับแม่นสุดยอด <laughs> นี่ครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น ตัวหลังแข็งนะครับหลังแข็งนี่ เอาไว้ใส่ศูนย์ใส่กล้องนะครับ ถ้าหลังอ่อนเนี่ยจะเอาไว้ยิงหลังแข็งเวลายิงไกลๆยิงโดนนะครับ ยิงใกล้ๆยิงข้ามหัวนะครับเพราะว่า เวลาเล็งเรากดหัวไม่ลงนะสายตาเราเนี่ยมันอยู่แค่นี้นะครับมันอยู่แค่นี้มันอยู่สูงกว่ารางนะครับ เราก็เลยสายตาเราอยู่ตรงนี้แต่ปลายรางเราอยู่ ตรงนู้น มันก็เลยทำให้รางปลายกระดกนะครับยิงข้ามหัวระยะใกล้ๆแต่ถ้าถ้าระยะประมาณสักสิบเมตรยิงได้แต่ถ้าห้าเมตรยิงไม่ได้นะผมลองแล้วผมลองบ่อยแล้ว มันจะต้องแก้ไขก็คือหลังอ่อนนะครับแต่ว่าผมมีเวอร์ชันหลังอ่อนอยู่ครับกำลังจะจะทำนะครับผม อันนี้จะเป็นหลังแข็ง ครับ โอเคครับผมอันนี้ก็คร่าวๆนะครับวันนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม